ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ທາງຕ່າງປະເທດ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກະມາພົບມາພໍ້ກັບນ້ອງສາອີກເນາະ. ທາງນ້ອງສາກະຢູ່ໃນເມືອງ ມາຫາເລາະຊື້ຕົ້ນໄມ້ເມືອປູກຢູ່ເຮືອນ ພໍໄດ້ໃສ່ແກງ. ນີ້ເລີຍ ຕອນນີ້ກໍຊື້ແລ້ວແຫຼະ ຊິພາກັນເມືອແຫຼະ. ທາງອ້າຍທົງເພິ່ນກະພີ້ ເຕັມລົດເລີຍອ້າຍທົງ. ສະບາຍດີ. ອັນນີ້ ນີ້ເລີຍ
ຕົ້ນຫຍັງກໍ
ຕົ້ນຫຍັງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້.
ດອກໄມ້ສີເຫຼືອງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຊື້ຕົ້ນໝາກກ້ຽງເມືອປູກນຳ.
ໄປ
ຢາກກິນກ້ຽງ ໄປເມືອບາດນີ້. ທາງແມ່ຄ້າເພິ່ນກໍສະບາຍດີເດີ. ມາຊື້ນຳແມ່ຄ້າເພິ່ນເນາະ. ເມືອກ່ອນເລີຍ ບາດນີ້ກະຊິພາກັນເມືອເຕັມລົດເລີຍ. ນີ້ເລີຍ ທາງນ້ອງສາກະ ຜູ້ທາງອ້າຍທົງກະເຕັມເຂົ້າລົດສອງຂ້າງເລີຍ. ພາກັນມາຊື້ໃນເມືອງພີ້ເລີຍ. ແບບໜັກໆໝົດເລີຍຕິເທີ. ຊື້ໄດ້ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເລີຍ. ໄດ້ໝາກພິກໝາກເຂືອອີ່ຫຍັງຫຼາຍຢ່າງ. ດຽວເມືອຮອດເຮືອນທາງນ້ອງສາຊິໃຫ້ແມ່ FC ໄດ້ເບິ່ງວ່າມີຕົ້ນຫຍັງແດ່. ນີ້ເລີຍ ຮ້ານເພິ່ນກໍມີຫຼາຍຮ້ານເນາະ. ນີ້ ໄຟຂຽວໄປກ່ອນ. ໜັກເຂົ້າລົດຢູ່ບໍ່ອ້າຍທົງ? ໄດ້ຢູ່ທາງອ້າຍທົງ.
ຕອນແລງເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ມາ.
ໂດຍ ພາກັນອອກມາກະຕິດລົດຫົວເນາະອ້າຍທົງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຂຶ້ນລົດເມືອກັບແມ່ຕູ້. ໝາກກ້ຽງກໍເປັນໝາກເລີຍ ປູກພໍໄດ້ໄວ້ກິນເນາະ. ເອົາໄປປູກລອງເບິ່ງ.
ໝາກເຜັດກໍຊື້ບໍ່?
ໝາກເຜັດກໍຊື້ກັບໝາກເຂືອ. ເພື່ອຊິຮອດເຮືອນກະດົນເຕີບໜ້ອຍໂທ. ຊ່ວງນີ້ລົດກະເພ ມີແຕ່ຕີນຫົວ.
ลองเด็ดมาแกะ
มาฮอดในเมืองพี้เลย ฮอดโฮงเฮียนไดโนเสาร์ อีหยังอ้ายธง
หมากน้อย
<laughs> อ้ายธงอยากซิมหมากเกี้ยงหมากน้อยๆ <laughs> สุกแล้ว เดี๋ยวบ่ฮอดเฮือนก่อนจั่งซิมอ้ายธง ลองซิมเบิ่งเนาะว่ามันสิหวานบ่หมากน้อยกะ ทางน้องสากะสิเมือเฮือนเลยเนาะ หลังจากซื้อต้นดอกไม้แล้ว ตอนซื้อทางน้องสากะลืมถ่าย ถ่ายตอนซื้อแล้วเนาะ บัดนี้ไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนเด้อ แม่ FC เบิดสู่ผู้สู่คน บัดนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว ตอนซื้อทางน้องสากะลืมถ่ายคลิปเนาะ ตอนซื้อแล้วทางน้องสาจึงได้ถ่ายคลิป เต็มมานี่เลย ทางน้องสากะสิขนลงก่อนเด้อ เดี๋ยวทางน้องสาขนกกดอกไม้ลงก่อน เดี๋ยวแหละทางน้องสากะสิมาบอกแม่ FC ว่ามีต้นหยังแน่ นี่เลย มาเรียงไว้ ซื้อหลายอย่างหลายแนวเนาะ เรียงไว้เลยเนาะ แล้วแล้วทางน้องสา มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะ ไปซื้อเครื่องมาปลูก นี่เลย มาแต่ซื้อต้นดอกไม้เลย ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่ ทางน้องสาก็ยังสิไปซื้อหวดกับสายน้ำ หรือว่าท่อน้ำเนาะ ได้เงินขายถ่านมากะซื้อเครื่องของมาปลูกไว้พอได้กิน เฮ้ย ตอนนี้ก็ตอนแดดๆ เลยเนาะ แนมออกไปทางนอกก็ตอนเที่ยง นี่เลย สิปลูกทางหน้าบ้านเนาะ สิให้ทางไอ้ธงเพิ่นพรวนดิน ทางไอ้ธงเพิ่นก็ไปเบิ่งหมาเนาะ ทางเอโลเพิ่นเอามาให้แล้วล่ะ นี่ทางน้องแลเพิ่นก็มาสบายดีเด้อน้องแล
สบายดี
ทางน้องสาก็สิมาแกะออกจากถุงยาง
อุ้มหมามีแต่คนหมา
ไปซื้อ
สิปลูกบันไดแน่
ปลูกทางหน้าบ้าน ส่วนทางนี้สิปลูกผักบุ้งไว้ปาดเอาก็เด้อปาดถุงยางเอาโลด
ต้นมะเขือก็มีเนาะ
มีเลย อันนี้ต้นมะนาว
ต้นเท่าไหร่เนี่ยนะ
ต้น 30,000 มะนาวอันนี้แพงอยู่เนาะหรือว่าบ่แพงบ่ <laughs> สำหรับเฮาก็สิแพงเนาะเพราะว่าเฮาหาเงินยากก็สิแพงสำหรับเฮาซื้อมาไว้ปลูกหน้าบ้าน อันนี้ต้นใบกะเพราอันนี้คือใบกะเพราเด้อคือใบกะเพรามาไว้ใส่ผัดกะเพรานี่เลยใบกะเพราอันอะ
เออคิดว่าพักกันนั่งตู้เลยค่ะ
ใบกะเพราตัวนี้อ้าว
ต้นผักกะเพราติ
แม่นแล้ว อันนี้ดอกแคต้นหนึ่ง 30,000ดอกแคจ้ะ
อันนี้ต้นหยังซัน
อันนี้ดอกหยังข่อยก็บ่ฮู้
ดอกไม้บ่รู้ว่าดอกหยัง
ดอกไม้แหละแต่บ่ฮู้ชื่อมันได้ข่อย
เออบัดเฮาเอาลงคุมแล้วเฮาก็จีกผงมันเนาะ
แม่นต้นดอกไม้อันนี้ก็แพงเลยจักต้นเท่าไหร่ต้น 50,000อันเนี้ย
อืม
ต้น 50ต้น
อืม
อ้าวดูดึงออกดูต้น 50,000อันนี้ <laughs> ต้นหมากแอปเปิลนะพี่เอาพี่
มาเกี่ยงติ
แม่เออมาเกี้ยง <laughs> มาแอปเปิลก็มาเกี้ยงต้น 100,000ใครเนี่ยเป็นหมาก
เพิ่นอยากได้ต้นหมากแอปเปิ้ลแฮง
มาเกี้ยง
ป้าเป็นหมากอะไรน้อยๆนึงกะ
นี่เอามาปลูกคืนนี้กินอันนี้มาเกี้ยงเนาะเราก็จะเอาปุ๋ยใส่น้ำเลย
มีปุ๋ยนำบ่
นี่อันนี้มะเขือ 15,000เลย
ปลูกทางใดมันปลูก
ทางมาบ้านเท่าไหร่
สองต้นนี้บ่15หรือว่าต้นละ 15
อัน 30 นี่ทงหนึ่ง
ต้น
15,000
อืมงามเนาะอันนี้เด้ต้นมะเขือบ่
มะเขือ มีมะเขือมะเขือเนาะ ทางไอ้ธงคนขึ้นรถไปนำมา <laughs> มาหอดแล้วเอามาปงเขาเพื่อนเลยลืมอัดประตูมาก็เลยออกไป เอามาไว้ให้มาเผาเพื่อน
แต่ว่า อัดตัวนี้มัน มาตัวน้อยๆมันกระโดดออกได้ได้ค่อยว่า
ได้เนาะค่อยว่าเนาะ <laughs>
ซื้อสุ่มซื้อสุ่มมาใส่
แล้วก็แล้วเอา
ใส่ค้างไว้คือไก่เลยสิ
หมักเปิ่นจะสิปลูกข้างไหนหรือว่าทางหลังบ้านนะ นี่เลย มีหมักเพชรหมักเกี้ยง ทางน้องซาก็มีแต่ว่าหมักแอปเปิ้ลหมักแอปเปิ้ล หมักเขือแล้วก็หมักนาว ใบอันนี้ใบกะเพราเนาะ ไว้ใส่ ผัดนี่ผัดนั่นอันนี้ต้นดอกแคเอาไว้ลวกกิน ต้นดอกไม้บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังลืมชื่อเลย
เอาไว้ชื่นชม ความงามเนาะ
ปลูกทางหน้าบ้านต้นดอกไม้ หลายๆอย่างอยู่ ปลูกทางไปทงก็มาเลย แกออกจากทงแล้วแล้ว
เห็นแบบเนาะ
แกออกจากทงแล้วแหละเนาะ
แล้วชาติมัน
นี่เลย ทางน้องซาก็ออกแล้วเบิดแล้วผูกทางไอ้ธงเพิ่นก็ได้บ่มานะไอ้ธง
บ่ได้
<laughs> ไปเลาะหามา วันนี้ก็สิพากันออกไปซื้อ หวดแล้วก็ท่อน้ำเนาะ ผักบ้งแน่
แล้วก็ทาน
ตอนนี้ก็สิออกไปซื้อ ท่อน้ำเนาะอยู่บรรทัดหรือว่าสายยาง ออกไปกับไม้ทงทางน้องแหล่เพิ่นถ่ายอยู่เพื่อนเนาะ ออกมาหอดทางเลยเนาะ สิไปหานบรรทัดไปซื้อสายน้ำ หรือว่าท่อน้ำเนาะ นี่เลย บัดนี้ก็ฮอดบรรทัดแล้วนี่เลย วัดบรรทัด ตอนนี้ก็ฮอดหาดแล้ว หลังจากไปซื้อทอกับหวดแล้วแล้วก็ มาเฮือนตอนไปซื้อก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง เพิ่นแบบกินเลี้ยงนะมั้งในห้างกะ แถวบรรทัดเพิ่นก็กินเลี้ยง มีแต่เสียงเพลงทางน้องสาก็เลยบ่ได้เปิดมาเปิดตอนมาเฮือนฮอดเฮือนแล้ว ขวด นี่เลยขวด ไว้นี่เนาะ อันนี้ ท่อน้ำเนาะ นี่เลย15 เมตร หรือว่ามันใหญ่กว่าตัวนั้นบ่น้องแหละ บ่มันใหญ่กว่าตัวนั้นบ่ จะว่าใหญ่กว่าเนาะ
เหมือนพอดีบ่
<laughs> หรือว่าอัน นั้นมันเทิงเลยเนาะแต่ว่าเนาะ อันนี้15 เมตรก็น่าจะเทิงอยู่มั้งเนาะ
ถึง
อันนี้15 เมตร
ต่อกับตัวเก่าแล้ววะ
แม่นต่อกับตัว
ถึงอยู่ดอก
เงินนะก็เหลืออยู่เหลือพอได้ ซื้อ น้ำมันใส่จักรไปตัดไม้ ทางไอ้ธงเพิ่นก็สิไปตัดไม้มื้ออื่นทางน้องสายก็อยู่เฮือน ผู้เดียว ต้นมะเกี้ยงที่เขาแกะออกบ่
เดี๋ยวแกะก็ได้
เดี๋ยวไปเลยเป็นแกะเนาะเอามัน
แกะเสือกมาเลยออก
นี่ มีผุนขี้งัวอยู่ครึ่งสอบคันบ่พอก็ไปซื้อเอาอีก เลยท่อ15 เมตร อันเก่านะมันหัวบ่แหละก็เลย ได้เงินเลยก็เลยซื้อใหม่ซะ ทางน้องสาวก็สิปลูกอันนี้ทางหน้าบ้านจึงได้รดน้ำง่าย ท่อก็ได้แล้ว อย่างเลย ซื้อแล้วแล้ว นี่เลยท่อ
อ้าหอนๆเลย มาเด้อ
15 เมตรเนาะทางน้องแหล่เพิ่นก็กินข้าวเปียกพุ
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้สูงบางใหญ่โอ้
กินเลย ท่อ15 เมตร มีต้นไม้หลายชนิดเนาะ ปลูกพอได้ไว้กิน มีต้นมะเกี้ยงกะบ่ฮู้ว่ายังสิปลูกข้างในเนาะต้นมะเกี้ยงโอ้ ตอนเที่ยงๆ เลย หมากม่วงมันกะเริ่มหล่นเนาะ เพราะว่าลมแล้วกะหล่นนำ นี่เลยทางหน้าบ้าน ปลูกทางหน้าบ้าน อ้ายธงว่าสิขุดขุมปลูกเลย บัดแล้วทางน้องสาอยู่เฮือนกะสิเสีย ขุดเอาแต่โตเฮาสิปลูกต้นดอกไม้ก่อนเนาะ คันเสียเบิดมันกะสิโดน เฮาต้องปลูกแหละเนาะ ทางน้องสาอยู่เฮือนมื้ออื่นกะสิเสียหญ้า นี่เลย ทางนี้เพิ่นก็มาถางแหละ ผู้เจ้าดินเพิ่นละมักมาถางข้างนี้กะ แต่เพิ่นถางยังบ่ฮอด อยู่เฮือนบัดนี้ก็สิบระบัดทางแคมฮั้ว ตัดออกตัวมันหัว ข่ามันหัว ต้นขนุนกะ เลยหมากเริ่มใหญ่เลยเนาะนี่ ต้นขนุน หมากเริ่มใหญ่แล้ว ต้นขนุนกะ สิอยู่เฮือนกะสิเฮ็ดหนานผัก ขุดแปลงหนานผัก ซื้อผักมาปลูก ผักบ้ง ผักบัวมาปลูก หมากม่วงกะหล่นทุกมื้อ ลมมายามใดกะหล่นยามนั้น หมากม่วงกะ
ช่วงนี้ก็ลมเนาะ
แม่น หล่นเบิดหมากม่วง หมากใหญ่ๆ ก็ยังหล่นนำมื้อเช้านี่ หมากใหญ่เติบก็ยังหล่นหมากม่วงอันนี้ นี่เลยหมากม่วงอันนี้ หมากหุ่งก็เริ่มเบิดแหละ ยังเหลือต้นเดียว ต้นทั้งต้นหมากม่วงพู้นแหละ เหลือประมาณสามหมาก หมากหุ่งกะ วันนี้ทางน้องสากะสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ ไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ กราบขอบคุณขอบคุณทางแม่ FC เบิดสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปของน้องสาตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา ทางน้องสาว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยทางแม่ FC เบิดสุผู้สุคน ทางน้องสาสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย